ดูแลด้วยใจ ดูแลน้ำกัน ส่งความรักไปกับน้ำให้ทุกหัวใจจะไม่
เรื่องเล่าเรารักน้ำในวันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดลำปางครับ โดยภูมิศาสตร์ของจังหวัดลำปางแล้วเป็นพื้นที่สูงนะครับเวลาที่หน้าน้ำมาน้ำจะไหลอย่างรวดเร็ว การทำฝายนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาดูอีกหนึ่งโครงการนะครับของกรมชลประทานที่ได้นำนโยบายตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาจัดการน้ำให้ใช้ประโยชน์แก่ประชาชนครับ
น้ำให้ทุกหัวใจ
ฝายเป็นโครงสร้างภูมิปัญญาทางชลประทาน มีลักษณะเป็นเขื่อนน้ำล้น ใช้สำหรับการเปลี่ยนขนาดและรูปแบบการไหลของน้ำ โดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก เมื่อน้ำบริเวณต้นน้ำมีปริมาณสูงน้อยกว่าความสูงของฝาย น้ำจะถูกเก็บกักไว้ แต่เมื่อระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น น้ำจะไหลข้ามไปยังท้ายน้ำ
ครับสำหรับโครงการฝายทุ่งส้านพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องจากพระราชดำรินะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่1ครับ บ้านทุ่งส้านตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับโดยโครงการดังกล่าวนะครับเป็นโครงการที่มีนายเปี่ยมวังบอนนะครับราษฎรหมู่ที่1นะครับเป็นผู้ขอพระราชทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับที่ขาดแคลนแหล่งน้ำสำหรับการเกษตร ทั้งฤดูฝนและฤดูแล้งนะครับตลอดจนถึงการอุปโภคบริโภคของราษฎรและก็สัตว์เลี้ยงในพื้นที่ สำหรับแนวทางการบริหารจัดการน้ำนะครับ เมื่อโครงการดังกล่าวนะครับ ซึ่งคือโครงการพระราชดำริเนี่ยเมื่อสร้างแล้วเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ได้ส่งมอบมาให้โครงการชลประทานลำปาง เป็นผู้ดูแลรักษา นะครับ ซึ่งในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ มีสมาชิกทั้งหมดอยู่102รายนะครับมาร่วมในการ บริหารจัดการน้ำตลอดจนถึงการบำรุงรักษาในรอบ ประจำปีทุกปีครับผม
นี่ผมอยู่กับพี่สมชายนะครับประธานเขาเรียกประธาน
กลุ่มผู้ใช้น้ำ
กลุ่มผู้ใช้น้ำของพื้นที่ในแห่งนี้นะฮะคือณตรงนี้เนี่ยคือน้ำเนี่ยคือมาจากด้านบนเนาะ
ครับผม
แล้วก็มาอยู่ที่ฝายตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือ รอบการส่งน้ำรอบการส่งน้ำเป็นยังไงบ้างครับพี่สมชาย
รอบการส่งน้ำเราก็แบ่งกันเป็นผักไป
อือฮึ
ฝั่ง ซ้าย5วัน
อือฮึ
หัว5วันครับ
แบ่งคนละ5วัน
แล้วแต่ความสมบูรณ์บางครั้งก็แล้วแต่ของดินมัน
อือฮึนี่คือตรงนี้สถานที่ตรงนี้คือ
ประตูเปิดน้ำ
ประตูเปิดน้ำก่อนที่จะมีฝายณตรงนี้นะครับพี่สมชาย ปัญหามันเป็นยังไงบ้าง
แต่ก่อนก็ เป็นฝายตอกหลัก
เป็นฝายตอกหลัก
เป็นคันดิน คันดิน เป็นคันดินเนาะครับ น้ำทะลุด้านล่างไป
อะฮะ
เข้าพื้นที่เกษตรน้อย
อืมมันไหลผ่านไปเสียเยอะไม่ได้ใช้ประโยชน์เนาะ
ปัจจุบันนี้ดีขึ้นมากครับ
เมื่อก่อนเห็นว่ากว่าจะไปถึง สำหรับเกษตรกรผู้ใช้น้ำเนี่ยใช้เวลาเป็นวันเลยเหรอ
ครับผมถ้าน้ำน้อยก็อีกคืนหนึ่งเลย
คืนนึงเนี่ย
ถึงปลายน้ำอ่ะ
อ่าฮะและตอนนี้ปัจจุบันนี้พอมีฝายตรงนี้แล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ3 ชั่วโมงเศษ โอ้ฮะ เอารุ่นระยะร่น เป็นความหนาครับ ไหลสะดวก
ตรงนี้คือ
ทางน้ำเข้าไป ที่นาของเกษตรกรครับ
ที่เราเปิดประตูตรงนั้นนะฮะ
ครับผม
ก็จะไหลตลอดเวลาขนาดนี้ ใครอยากจะใช้ก็ยกเข้าพื้นที่นาของตัวเอง
ครับผม
โอ้โหครับน้ำใสมากเลยเนี่ย
แต่ก่อนนี่เหมียงเนี่ยมันเป็นคลองเนาะ มันลำบากน้ำไหลไปมันก็บ่ถึงไหน ถ้ามันซึมลงในดินนะเดี๋ยวนี้เขาต้องการน้ำน้ำก็ไปเร็ว วิ่งเร็วบ้านอยากได้คลองตรงนี้มันเป็นคอนกรีต มันเป็นรางน้ำนี่เนาะ เนี่ยนะดีดีมากเลย
พระองค์ท่านทรงตระหนักถึงความสำคัญของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้วยศาสตร์แห่งพระราชาที่ว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา เป็นการจัดการบริหารน้ำแก่ชุมชนนะครับ จัดการน้ำเวลาน้ำหลากอย่างเหมาะสม การจัดการพื้นที่การบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสมและยั่งยืน และที่นี่คือฝายทุ่งส้านครับ
จอคือในหลวงนี่ สุขภาพแข็งแรงที่กรุณาคุณดีอันเงิน ชาวบ้านอยู่ดีกินดีนะครับเนาะ
อยากขอบคุณเลยท่านในหลวงนะครับ ที่ว่าเปิ้น ทุ่มเทฮื้อฝายฮื้อหยังมานะครับเนาะ
ครับ ผมก็ขอขอบคุณ ในหลวงนะครับ ที่มาสร้างฝายเก็บน้ำแห่งนี้ให้กับหมู่บ้านหมู่หนึ่งนะครับ เป็นมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นครับ ที่หาสุดไม่ได้ครับ